สวัสดีค่ะวันนี้ครัวตามใจ by Nooyok จะพามาทำเมนูยำขนมจีนกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวตามใจ by Nooyok ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เตรียมภาชนะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงชูรส 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนชาค่ะ น้ำปลาร้า 3 ช้อนโต๊ะ และก็น้ำมะนาว 2 ลูกนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามใจชอบเลยนะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกป่นลงไปค่ะ อันนี้ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ลดลงได้นะคะ และก็คนๆทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงลงไปค่ะ หอมซอยนะคะ แล้วก็เราจะตามด้วยผักชีฝรั่งซอยค่ะ และก็ถั่วฝักยาวนะคะ ตามด้วยเนื้อปลาทูที่เราทอดสุกแล้วนะคะ อันนี้ Nooyok ใช้ 2 ตัวนะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่เส้นขนมจีนลงไปนะคะ อันนี้ Nooyok ใช้ 500 กรัมนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยปลากรอบค่ะ คลุกเคล้าปลากรอบอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำขนมจีนของเราในวันนี้นะคะ พร้อมตักใส่จานไว้รับประทานนะคะ เป็นเมนูทานเล่นเมนูกับแกล้มได้หมดเลยค่ะ เมนูทำง่ายๆนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ เดี๋ยวเอาไว้มาเจอกับครัวตามใจ by Nooyok ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ